อ่านะครับกราบสวัสดีแม่เอาบองโอนเด็กโนสล็อตโนไซรบัตก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับแมวสล็อตนะฮะเอ่อวันนี้เราอยู่กับทุน เก้าสิบหก บาทนะเออทุนน้อยอันนี้น้อยนะเก้าสิบหก บาทอ่าเราจะมาลุ้นดูว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่วันนี้ไม่เมานะทุกคนวันนี้ไม่ผมไม่เมาคลิปหลังๆเมาเออคลิปหลังๆเมามาเบ็ดละสี่บาทจัดเลยไปวู้เสียเวลามาอีกผมบอกเลยคลิปก่อนๆแบบเมามาแบบเมามาเล่นให้ทุกคนดูก็คือมันไงเออลองดูแบบไม่เมาด้วยว่ามันจะมันหรือไม่มันโอ้โหนี่เต็มจอดิเฮ้ยโอ้โหอย่าลืมนะทุกคนนะอย่าลืมนะผมย้ำนะผมย้ำผมย้ำแล้วย้ำอีกย้ำอีกทีฮะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเราต้องเพิ่ม bet ไปทีละเรื่อยๆนะทุกคนอย่าวู่วามแบบ bet สูงไปเลยไม่งั้นมันจะขาดทุนเออมันจะมันมันไม่มันขาดทุนหรอกมันจะมันไม่ใช่สูตรไงที่ว่าเราต้องไอ้ทำเข้าใจไหมเออมาเราไปต่อเลยต่อเลยดีกว่าโอ้โหนี่ไงคูณสี่มาดีครับปังเข้าไปสามสิบสองบาทโอเคต่อไปพัดมาตรงนี้สี่สิบแปดบาทต่อไปดิต่อไปดิเออมามาโอ้ยเสียดายว่ะมาพัดมาคุณเมื่อกี้สาวทักแชทมาก็คือสาวทักแชทมาแล้วแบบอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเออไม่เป็นไรผมทำให้ทุกทำให้ทำให้คนดูก่อนเออผมทำให้ทุกคนได้รับชมก่อนนะเดี๋ยวค่อยตอบแชทสาวทีหลังเออเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะเราค่อยๆเพิ่ม bet ไปทีละเรื่อยๆนะทุกคนนะเออแต่ว่าวู่วามถ้าเราวู่วามลาภมันจะหายไงอ่าใช่มาต่อต่อต่อปังสิบสี่บาทมาอือหือมาดิมาต่อดิอุ้ยอย่าว่าเงียบเด้อลูกพี่เอ้ยถ้าเงียบขึ้นมานะเอ้ยแต่ว่าเราจะบวกบวกอย่างตอนนี้บวกนะเห็นไหมบวกเป็นร้อยแล้วทุกคนดูดีๆดิเออบวกเป็นร้อยแล้วนะนี่ไงเป็นศูนย์เจมาเต็มจอตรงนี้คิวมาแม่แถวสามมึงคิวไม่มาแถวสามเฉยวะเฮ้ยเออเสียใจว่ะมาต่อต่อนะโอ้โหนี่ที่แบบมาเต็มจองไม่คูณเยอะขนาดนี้วะเสียใจว่ะไปไปต่อเอ้ยเออเออลืมไปลืมไปวันนี้เขมรวันละคำนะเขมรวันละคำผมเสนอคำว่าพลึงนะทุกคนคำว่าพลึงพลึงพลึงแปลว่าไฟมันมันเหมือนแบบคำแบบแบบว่าเพลิงอ่ะอ่าเพลิงภาษาไทยแปลว่าไฟใช่ไหมอันนี้พลึงใช้สระอือนะพลึงแปลว่าไฟอ่ะทุกคนเอาไปพูดกันได้นะคำว่าพลึงโอเคต่อต่อโอ้เข้า scatter ดอกนี้อือหือว่ายังไงเอ้ยผมว่าต้องบวกละจริงๆนี่นี่เราบวกอยู่นะเออเราบวกอยู่ทุกคนว่ายังไงต่อต่อครับต่อต่อต่อไปเลย เงียบถูวะ นี่นี่มันเหมือนเดิมมันจะมาตอนเหลือสามอ่าสามหมุนนี่แหละ เน็ตเน็ตเป็นไรเนี่ยโอ้ยเน็ตนอเน็ต มันเป็นยังไงเน็ตนี่โอ้โหเฮ้ยแตกในไหมนี่แตกในไหมโอ้ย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 เสียใจว่ะถ้าแตกในนะมีเหลืองเลยนะนี่นี่นี่มาโอ้โห ผมบอกแล้วสามหมุนสุดท้าย ทุกคนสังเกตเลยนะ ทุกคนสังเกตนะเออทุกคนสังเกตคลิปก่อนๆผมเหลือสามเหลือสามหมุนที่ไรมามาอย่างนี้แหละ ก็คือวิธีสังเกตของสล็อตง่ายๆผมที่ที่ว่าผมที่ว่าผมคิดนะที่ว่าผมคิดที่ผมเคยผ่านมาเองนะโอ้โหดูดิ มันจะเหลืออ่าแรกๆอ่ะไม่ค่อยแตกแรกๆเลยมาแรกๆไม่ค่อยแตกมันจะเหลือประมาณสามหรือสองนี่แหละแล้วมันแบบว่าถ้าแตกแล้วก็คือติดลมโห ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทเว้ย โอ้เดือดเว้ย โอ้โห super mega win หกพันหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะเอ้ยนี่ บทมันจะมาทุกคน สังเกตดีๆนะจุดสังเกต จุดสังเกตแตกนะทุกคน เหลือสามอ่านี่เหลือสามหมุน นี่แหละเหลือสามหมุนแรกๆมันจะไม่ได้เลยแรกๆก็คือไม่ได้เลยแล้วเหลือสามหมุนนี่แหละ เหลือสามหมุนก็คือมาแน่ๆอ่า เหลือสามหมุนเนี่ยหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะบวกๆกันไปนะทุกคนนะเอ้ยเรามาต่อดีกว่า เน้นๆเลย ชอบเนี่ยเหลือสามหมุนสุดท้ายนะก็คือจุดสังเกตง่ายๆอ่ามา ต่อเลยเพิ่มเบ็ดดีกว่าเรามาเพิ่มที่สิบสองบาทนะอ่าขอให้เหมือนเมื่อกี้เถอะนะจริงๆแล้วแต่อย่างนี้แล้วผมไม่ผมแบบว่าก็คือไม่อยากเล่นต่อแล้วอะแต่ว่า ผมว่ามันจะสั้นไปไงทุกคนเผื่อได้ฟุกได้เป็นหมื่นเออไม่เป็นไรนะผมบวกแล้วนะทุนผมแค่เก้าสิบกว่าบาทเองนะทุกคนนะนี่หกพันแล้วเหลืออ่ะปัดเศษไปเจ็ดเจ็ดร้อยอ่าถ้ามันได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็หกพันก็วันนี้แบบว่ามีตังใช้ละ มีตังใช้ละแบบว่าก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมใช้เงินแค่นี้แหละผมไม่ได้ใช้เงินเยอะนะทุกคนนะผมไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยเออผมใช้แบบประหยัดตามหลัก หลัก อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่อยากพูดตัวเกม มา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  โอเคนี่นี่นี่มามาเรื่อยๆเลยเลยมาเรื่อยๆเลย อืม เน้นเน้นว่ะเน้นเน้นว่ะทุกคน โอ้เงียบว่ะเฮ้ยเออมาพูดมาเงียบไม่ได้เลยมันก็เข้าให้อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าก็เบ็ดละสิบสองบาทได้ยี่สิบเอ็ดบาทก็ยังน้อยอยู่นะทุกคนนะเออแต่ว่าผมบวกมาหกพันแล้วผมก็ชิวละอย่างงี้ชิวละปั่นให้ทุกคนดู ปั่นให้ทุกคนดูเฉยเล่นๆแล้วตอนนี้อืมสบายสบายเออทำไมถามว่าเอ้ยทำไมแอดไม่ ไม่ไม่เหลือไว้แบบไม่พอแล้วแค่นี้ผมแบบอยากให้ทุกคนได้ชมไงว่าเผื่อมันฟุกได้หนึ่งหมื่นได้เป็นหมื่นขึ้นมานี่อ๋อนี่ไงปั่นเข้า scatter เองอีกแล้วผมบอกแล้วเออ ผมแบบขี้เกียจกดก็เลยกดโทโวไปเรื่อยทุกคนนะเออ นี่ไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วยี่สิบสี่บาทนี่เผื่อฟุกได้เป็นหมื่นผมบอกแล้วทุกคนผมบอกแล้ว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  อ่าผมบอกแล้วเมื่อกี้หมุนหมดไปสองร้อยนะจาก หกพันเจ็ดร้อย เหลือ หกพันห้าร้อย นะเออแล้วนี่มันจะให้คืนไหมเนี่ย นี่ไงยังไงก็ได้คืนละเนี่ยโอ้นี่ไงดอกนี้ปังไงเห็นไหมได้คืนละเนี่ยผมบอกแล้วเผื่อคือเผื่อฟุกได้ไง อ่าเผื่อฟุกได้ไง ไม่ใช่ฟุกได้ดอกผมเนี่ยแหละได้ <laughs> ฟุกไม่ได้ดอกฟุกไม่ได้มาเล่นด้วย มาอือหือมา ปังเนี่ยสามสิบแปดบาท ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นไม่เป็นไรนี่เหลือสามหมุนนี่ทุกคนดูโอ้ยนี่ดูช็อตต่อไปดูช็อตต่อจากนี้นะ อือหือโอเค อ่าเนี่ยหกพันเจ็ดแล้วเลยตั้งสองหมุนนะเผื่อมันได้เยอะมากกว่านี้มา ลุ้นเลย อีกทีนึง โอเคมีค่าเท่ากับ x นะทุกคน หกพันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะบวกมาสามร้อยสี่สิบบาทนะอืมก็พอแค่นี้แหละครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกระแมสล็อตเรเดอร์มีคอนเทนต์แล้วก็ เทคนิคดีๆมาฝากนะจุดสังเกตเออจุดสังเกตด้วยอ่าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับจุ๊บๆ